สู้สู้อาสามสู้ตายอาสามไว้ลายอาสามสู้สู้
อีกทีครับอีกทีครับ
อาสามสู้สู้อาสามสู้ตายอาสามไว้ลายอาสามสู้สู้
โอ้โห
เป็นไงครับพี่ครับไปสำหรับทริปนี้
คือต้องเรียนตามตรงนะครับว่า สมาคมศิษย์เก่าได้รับเกียรติอย่างสูง มีการดูแล มีการเอาใจใส่ ระดับพรีเมียม ทุกคนที่มาในทริปนี้เนี่ยมีแต่ความประทับใจ เกิดมาไม่เคยได้รับการดูแลเยี่ยงนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นประสบความสำเร็จอย่างสูงครับ ต่างคนต่างเรียกร้องที่จะให้มีทริปต่อไปในเร็ววัน ซึ่งไม่รู้มันจะเป็นไปได้หรือไม่ แต่เรียนตามตรงว่า เป็นการใช้จิตวิทยาเป็นการ ให้ใจ แก่ผู้มาทัศนศึกษาในครั้งนี้เนี่ยได้ผลเกิน 100% ครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ
คุยกับท่านสุวัจน์นะครับ
ครับ
ท่านภูมิใจมากที่ ท่านบอกท่านไม่ผิดหวังเลยที่คณะอัสสัมมานะฮะ แล้ว ต้องยอมรับว่าท่านต้อนรับดีมาก เป็นกันเองมากนะครับเมื่อวานได้พูดคุยกับท่านเรื่องการเมืองอะไรเนี่ยโอ้ท่านมีทัศนคติที่ เยี่ยมมากเลยครับ ผมบอกตรงว่าโคราชเราอะ บอกท่านเลยว่า ยังไงก็ต้องชาติพัฒนา พรรคอื่นมาเนี่ยมันก็เข้ามาแค่ฉาบฉวย แต่พรรคชาติพัฒนาเราเป็นของคนโคราช นะครับแล้วทุกคนก็พูดเลยว่ายังไงก็ต้องชาติพัฒนา นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้งท่านคณะท่านสุวัจน์แล้วก็ท่านเทวัญต้อนรับคณะเราดีมาก ไม่มีใครกล้าติชมอะไรติอะไรทั้งนั้นเลยมีแต่ชม นะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ ครับโดยเฉพาะเฮียท็อป
ขอบคุณครับ
กับพี่นพดูแลพวกเราดีมาก
ครับ ครับขอบคุณครับครับทริปนี้
ค่ะขอบคุณมากนะคะ คุณเทวันแล้วก็คุณสุวัฒน์นะคะ ก็ รักจริงไม่ทิ้งกันอยู่แล้วคนโคราชนะคะ มานี้ก็ตั้งใจมาเลยนะคะ เพื่อคุณเทวันกับคุณสุวัฒน์พี่โตมอนด้วย น่ารักตั้งแต่รู้จักกันตั้งแต่น่าจะ30 ปีแล้วนะคะที่โคราช
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะสู้ๆค่ะ